ค่ะเรามาเก็บเห็ดกันค่ะที่สวนอินทรีย์ของเรานะคะ พอดีมาเก็บมะกรูดนะคะไปทำ แกงเทโพ ก็ มาเจอแจ็คพอตพอดีเลย เห็ดนะคะอันนี้ ยุงเอ้ยมดเยอะมาก นี่ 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 เห็ดนี้ก็คือ คนหายากมากนะคะก็คือเขา แต่ของเรานี่คือเนี่ยค่ะผลพลอยได้นะคะจะบอกว่าผลพลอยได้ของการทำเกษตรอินทรีย์ ดินเราก็ สภาพดิน อุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่พึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็จะมีเห็ดนะคะมาอยู่เนี่ยในสวน มีเห็ดเกิดหลังจากที่เราทำอินทรีย์ ห้าปีนะคะหกปีแหละค่ะหกปีกว่าละ เนี่ย ได้กินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะก็ ฝั่งนู้นเขาเก็บได้เป็นตะกร้าเลย เนี่ยค่ะก็เกิด ทั่วไปเลยนะคะเนี่ย เยอะมาก มาเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย มดแดงนะคะเยอะมาก คือดินที่เราตัดแต่ก่อนต้นไม้ยังไม่คุมเราก็ตัดหญ้านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ต้นไม้คุมแล้วเราไม่ได้ทำอะไรแล้วทีนี้ใบไม้มันทับถม นี่ค่ะ เห็ดปวก อันนี้บานแล้ว ถ้าไม่ถ้าไม่มาเก็บมะกรูดเนี่ยเราไม่เห็นแน่ๆเลย เห็ดนี้อร่อยที่สุดแล้วนะคะเนื้อเขาจะเป็น เหมือนเนื้อไก่ อีสานนี่ชอบมาก ภาษาอีสานเขาเอ่ยว่าเห็ดปวก โอ้ อยู่เกิดอยู่ใต้ต้นชะอมนะคะ อันนี้ชะอมตัดทิ้ง ก็ยังมีแขนงขึ้น นี่ค่ะ นู่นไปสุดนู่นแล้วนะคะ ฝั่งนู้นอะเยอะนะคะแต่ยังไม่ไม่ได้เดินไปเลยเนี่ย ช่วงนี้ฝนตก บ่อยมากนะคะเขาก็ขึ้น ขายกิโลละ สองร้อยเลยนะคะเนี่ย เราไม่ต้องซื้อนะคะ บ้านมีกิน ทำนี่ข้อดีของการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ คือ ธรรมชาติเริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ใบไม้ทับถม ดินมีจุลินทรีย์ดินดีขึ้นเยอะนะคะปลูกอะไรก็งาม แถมเรายังมีเห็ดนะคะอันนี้คือ เขาเรียกผลพลอยได้ ยุงเอ้ยไม่ใช่มดกัดมดแดงนะคะ เนี่ยเล็กๆนะคะขึ้นเนี่ยเต็มเลยถ้าเขาได้ขึ้นนะคะเขาจะขึ้นทุกปีเลย นี่เด็กอีกนิดนึง